ผสมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมาทันจ้า ค่ะ จ้า หักเถอะนะหักเถอะนะอย่าหักไหลทอน จ้าหักไปเผื่อกระดักกระดอเฮ้ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนนี้กับประมาณนี้ละค่ะกำลังเนาะค่ะพี่น้องมีสุกง่ายค่ะ รายใดส่วนนี้มีสุกง่ายเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็ปีนี้อีกค่ะ ปลูกมาทันนะ ปลูกมาทุกเลยเลยจ้ะปลูกมาทุก ไม่ได้เก็บง่ายค่ะ ทมละเป็นดอกทมละเป็นมะค่ะ ทมละเป็นผู้สาวเนาะ เอเผือก็ดี เนาะจ้ะเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้ะ เนาะค่ะ ไม่ได้เก็บง่ายค่ะ ทมละเป็นดอกทมละเป็นมะค่ะ ทมละเป็นผู้สาวเนาะ ปีหกศูนย์ค่ะ ยายโมกปูมา อยู่นี่กะ ต่อแรกกับแต่ปีห้าสามปีห้าสามมาแล้วก็ปีหกปีเนาะ ปูเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮากะเอ็ด จังละเอ็ดเผือเนาะค่ะกะเอ็ดส่วนมาทันนี่ละ เอ็ดไปอยู่ประมาณนี้ละค่ะจ้า มาทันโซนนี้ในปูได้อันแต่ปีหกศูนย์ค่ะ ต่อมาทันปีหกศูนย์นะคะพี่น้อง ต่อนนี้นะส่วนมาทันนี่ละจ้ารายได้หลักของ ไทยบรรพูนเนาะ คันผู้เริ่มไม่มีส่วนมาทันกะ กะเพิ่นกะหาอยู่ค่ะกับไม่ไม่ได้จำมาทันเนาะแล้วก็ปีนี้อีกค่ะ ปูมาทันนะ ปูมาทุกเลยเลยจ้ะปลูกมาทุกปีเนาะ ปูเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮากะเอ็ด จังละเอ็ดเผือเนาะค่ะกะเอ็ดส่วนมาทันนี่ละ เอ็ดไปอยู่ประมาณนี้ละค่ะมีดกแต่ว่าก็มีเนาะ ถือว่ามี ก็ประมาณนี้ละจ้าส่วนในโมกเนาะเอาวิวงามๆวิวสวยๆสวยๆมันจ้า มาทันโซนนี้ในปูได้อันแต่ปีหกศูนย์ค่ะ ต่อมาทันปีหกศูนย์นะคะพี่น้อง ต่อนนี้นะได้งามเลยเพิ่นจะสีสุกค่ะ เพิ่นยังเป็นผู้สาวสำน้อยอยู่ค่ะ กำลังถือดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็มีอยู่ดอกค่ะกับมาแม่นดอกปีเนาะ ปูเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอ็ด จังละเอ็ดเผือเนาะค่ะก็เอ็ดส่วนมาทันนี่ละ เอ็ดไปอยู่ประมาณนี้ละค่ะเอ็ดเผือก็ดี เนาะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า เนาะค่ะเอามาผสมก็ซื้อนี่ละ เนาะจ้า ผ่าเลาะผ่าสมจ้า เพิ่นมีได้เก็บง่ายดอกค่ะส่วนนี้ค่ะเอ็ดเผือก็ดี เนาะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า เนาะค่ะส่วนนี้กับประมาณนี้ละค่ะกำลังเนาะค่ะพี่น้องมีสุกง่ายค่ะ รายได้ส่วนนี้มีสุขง่ายเด้อพี่น้องค่ะ จะหูหัวใจ <laughs> นะจ๊ะ ท่านมีเห็นผันโหดหูหัวใจจ้าเลาะสมสวนนะจ้าพี่น้องจ้า เลาะสมสวนสวนค่ะ เอาสวนมาเฮอส้มก็ซื้อดอกจ้า รายใด <laughs> รายใดรายรายหลักๆก็คืออยู่อยู่ละ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ยายโมกกับสิพามาย่างเลาะสมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง หูหัวใจ <laughs> นะจ้า ท่านมีเห็นผันโหดหูหัวใจจ้าเลาะสมสวนนะจ้าพี่น้องจ้า เลาะสมสวนเอเผือก็ดี นะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า นะคะเอเผือก็ดี นะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า นะคะส่วนมาทันนี่ละจ้ารายได้หลักของ ไทยบรรพูนเนาะ คันผู้เลือไม่มีส่วนมาทันกะ กะเพิ่นกะหาอยู่ค่ะกับไม่ได้ซ้ำมาทันเนาะปีเนาะ ปูเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮากะเอ็ด จังละเอ็ดเพิ่นเนาะค่ะกะเอ็ดส่วนมาทันนี่ละ เอ็ดไปอยู่ประมาณนี้ละค่ะ เอ็ดเพื่อการพอมีความหวังค่ะพี่น้อง พอมีความหวังรายใดความหวังของห่างคนศูนย์เนาะมาผสมกับซื้อนี่ละ เนาะจ้า ผ่าเลาะผ่าสมจ้า เพิ่นมีได้เก็บง่ายดอกค่ะส่วนนี้ค่ะ มีดกแต่ว่าก็มีเนาะ ถือว่ามี ก็ประมาณนี้ละจ้าส่วนในโมกเนาะเอาวิวงามๆวิวสวยๆสวยๆมาผสมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมาทันจ้า ค่ะ มีดกแต่ว่าก็มีเนาะ ถือว่ามี ก็ประมาณนี้ละจ้าส่วนในโมกเนาะ เอาวิวงามๆวิวสวยๆสวยๆมาแล้วก็ปีนี้อีกค่ะปลูกมาทันนะ ปลูกมาทุกเลยๆจ้ะปลูกมาทุก สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ยายโมกกับสิพามาย่างเลาะชมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง มีดกแต่ว่าก็มีเนาะ ถือว่ามี ก็ประมาณนี้ละจ้าสวนยายโมกเนาะ เอาวิวงามๆวิวสวยๆสวยๆมาศูนย์แล้วก็มาปีหกหกสาม แล้ว แล้วก็มาปีหก หกสองอีกค่ะ ศูนย์แล้วก็มาปีหกหกสาม แล้ว แล้วก็มาปีหก หกสองอีกค่ะ จ้ะ หักเถอะนะหักเถอะนะอย่าหักไหลทอน จะหักไปเผื่อกระดักกระดอเฮ้ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมาทันนี่ละจ้ะ รายได้หลักของ ไทยบรรพูนเนาะ คันผู้เลือไม่มีส่วนมาทันกะ กะเพิ่นกะหาอยู่ค่ะกับไม่ได้ซ้ำมาทันเนาะ จ้ะ หักเถอะนะหักเถอะนะอย่าหักไหลทอน จะหักไปเผื่อกระดากกระดอเฮ้ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอามาผสมกับซื้อนี่ละ เนาะจ้า ผ่าเลาะผ่าสมจ้า เพิ่นมีได้เก็บง่ายดอกค่ะส่วนนี้ค่ะส่วนมาทันนี่ละจ้ารายได้หลักของ ไทยบรรพูนเนาะ คันผู้เริ่มไม่มีส่วนมาทันกะ กะเพิ่นกะหาอยู่ค่ะกับไม่ได้จำมาทันเนาะความหวังของคนเอศูนย์คันเห็นแน่ก็มีกำลังใจคันไม่เห็นกะโหดมาทันนี่ละจ้ารายได้หลักของ ไทยบรรพูนเนาะ คันผู้เริ่มไม่มีส่วนมาทันกะ กะเพิ่นกะหาอยู่ค่ะกับไม่ได้จำมาทันเนาะปีเนาะ ปูเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮากะเอ็ด จังละเอ็ดเผินเนาะค่ะกะเอ็ดส่วนมาทันนี่ละ เอ็ดไปอยู่ประมาณนี้ละค่ะเธอส้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมาทันจ้า ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ยายโมกกับสิพามาย่างเลาะชมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะยายโมกกับสิพามาย่างเลาะชมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง เอ๊ะเผื่อก็ดี นะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า นะคะเอ๊ะเผื่อก็ดี นะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า นะคะ เอ็ดเผื่อการพอมีความหวังค่ะพี่น้อง พอมีความหวังรายใดความหวังของห่างคนศูนย์เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ยายโมกกับสิพามาย่างเลาะชมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง ปีเนาะ ปูเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮากะเอ็ด จังละเอ็ดเผินเนาะค่ะกะเอ็ดส่วนมาทันนี่ละ เอ็ดไปอยู่ประมาณนี้ละค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะยายโมกกับสิพามาย่างเลาะชมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง งามเลยเพิ่นจะสีสุกค่ะเพิ่นยังเป็นผู้สาวสำน้อยอยู่ค่ะ กำลังถือดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็มีอยู่ดอกค่ะกับมาแม่นโดดมาทันนี่ละจ้ารายได้หลักของ ไทยบรรพูนเนาะ คันผู้เริ่มไม่มีส่วนมาทันกะ กะเพิ่นกะหาอยู่ค่ะกับไม่ได้จำมาทันเนาะ จ้ะ หักเถอะนะหักเถอะนะอย่าหักไหลทอน จะหักไปเผื่อกระดากกระดอเฮ้ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ยายโมกกับสิพามาย่างเลาะชมสวนนะจ้าพี่น้อง สวนยายโมกสวนหนึ่ง เอ๊ะเผื่อก็ดี นะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า นะคะ ความหวังของคนเอศูนย์คันเห็นแน่ก็มีกำลังใจคันไม่เห็นกะหด ไม่ได้เก็บง่ายค่ะ ทมละเป็นดอกทมละเป็นมะค่ะ ทมละเป็นผู้สาวเนาะ ส่วนนี้กับประมาณนี้ละค่ะกำลังเนาะค่ะพี่น้องมีสุกง่ายค่ะ รายใดส่วนนี้มีสุกง่ายเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็ปีนี้อีกค่ะปลูกมาทันนะ ปลูกมาทุกเลยเลยจ้ะปลูกมาทุกสวนค่ะ เอาสวนมาเฮอส้มก็ซื้อดอกจ้า รายใด <laughs> รายใดรายรายหลักๆก็คืออยู่อยู่ละส่วนนี้กับประมาณนี้ละค่ะกำลังเนาะค่ะพี่น้องมีสุกง่ายค่ะ รายใดส่วนนี้มีสุกง่ายเด้อพี่น้องค่ะ จะเอฟเผอก็ดี เนาะจ้าเพราะว่าอาชีพเฮาอยู่แนวนี้ละจ้า เนาะค่ะ ความหวังของคนเอศูนย์ขั้นเห็นแน่ก็มีกำลังใจ ขั้นไม่เห็นก็หดแล้วก็ปีนี้อีกค่ะ ปูมาทันนะ ปูมาทุกเลยเลยจ้ะปลูกมาทุกส่วนนี้กับประมาณนี้ละค่ะกำลังเนาะค่ะพี่น้องมีสุกง่ายค่ะ รายใดส่วนนี้มีสุกง่ายเด้อพี่น้องค่ะ